ผมมีเพจเติมเกม FIFA Mobile มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผมเจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย 100% เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA Mobile หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเจน้ำการค้านะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกันดีกว่านะนี่แจกประจำสัปดาห์นะ110ถึง112ครับพรีเมียร์ลีก บุนเดสลาลิก้าลีกเอิงซีรีเอนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องเอเดียนสุ่มเหมือนเดิมมาน้องเอเดียนมากดดิอันนี้ ID รองนะเดี๋ยวเริ่มด้วย ID รองก่อนเดี๋ยวไป ID หลักด้วย
กดตรงไหนกดว่ารับรางวัล
ใช่กดตรงรับรางวัลอยากได้111ไม่ก็112นะเอาไปแลกเป็นแต้มสโมสรได้
โอ้ทำไม มันน้อยจังอะ
เอาไม่เอา110อ่ะขอ111 12
เอาไป113
มีแค่112โอ้โหสมอลลิง
ทำไม มันไม่มันมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่มันมาแบบนี้เลยมันไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะ มาไอดีหลักสุ่มดิเอาเอเลี่ยนเอา111 112เหมือนกัน
จัดไป เอาเหมือนเดิมนะ
เอา111 12ไม่เหมือนเดิมดิ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้โห
สวยอ่านชื่ออะไรตัวนี้
โอซิเมน
สุดยอดชี้หน้าด้วยนะเห็นปะ
เป็นไงชี้หน้ามึงเจอกูมึงเจอกู
หล่อไหมคนนี้หล่อไหม
รอแบบแบดแบดอะ
หล่อแบบแบดแบด เรามาดูอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับผมอ่ะตรงนี้ก่อน ก็ตรงนี้ไม่รู้ถึง60ล้านหรือยังนะเดี๋ยวดูพร้อมๆกัน น่าจะยังไม่ถึงยังไม่ถึงนะ60ล้าน ก็เลยมา1วันเองที่จริงก็น่าจะประมาณ 3-5 วันมั้งน่าจะถึงนะคิดว่า เพราะว่าดูจากก่อนหน้านี้นะตอนมัน20ล้านอะไรเงี้ยตอนมัน20ล้านนะผมมันวันที่29เดือนที่แล้วอ่ะ20ล้านแล้วก็ขึ้นไปเป็น30ล้านเนี่ยมันวันที่31เดือนที่แล้วก็ประมาณกี่วันนะ 2-3 วันเนาะใช่ไหม29 30 31เนาะ 2-3 วันเห็นไหมแล้วก็30ล้านเนี่ยเป็น50ล้านเนี่ยมันใช้เวลา เมื่อ2วันที่แล้วอ่ะครบนะครับผม ก็ประมาณ2วันที่แล้วก็วันที่6อาจจาก30ล้านวันที่31 50ล้านวันที่6ก็ตก10ล้านต่อประมาณ3วันถูกไหม ดังนั้นนะครับผม50ล้านมา60ล้านเนี่ยมันก็คือเพิ่มขึ้น10ล้านถูกไหม แล้วก็เท่าที่ผมไล่ๆให้ดูเห็นไหมครับมันจะขึ้นประมาณ10ล้านต่อ3วันถูกป่ะดังนั้นเนี่ย50มา60ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 วันแหละอ่ะผมว่านะถึงจะได้นะ118เนี่ยอ่ะแต่นี่ก็คือการเดานะดูแนวโน้มจากที่ผ่านๆมานะครับผมที่ผมไล่ให้ดูเนี่ยถ้าไม่งงนะประมาณนั้นนะครับ ก็ผมก็คงเดาว่าไอ้118เนี่ยน่าจะได้ประมาณวันจันทร์ไหมไม่น่าเกินวันจันทร์วันอาทิตย์อะไรแถวๆนั้นนะครับผม แล้วก็อีกอัปเดตหนึ่งนะครับผมที่ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับผม Visual and Audio Deep Dive นะครับผม อันนี้ EA เขาได้โพสต์ทวิตเมื่อคืนเลยนะ 13 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เห็นไหมตามเวลาที่มันเขียนไว้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตใน EA Sport FC Mobile นะครับผมเกี่ยวกับมุมกล้องเกี่ยวกับ replay นะครับผมหลังจากที่เราทำประตูได้นะครับ แล้วก็สนามที่จะมีการอัปเดตนะครับผม แล้วก็ Commentary นี่น่าจะเป็นผู้บรรยายนะครับผม แล้วก็มี Deep Dive นะครับผม ส่วนลึกเชิงลึกนะของ Visual and Audio นะครับผมให้เราดูนะ ก็เราสามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้นะครับผม แล้วเขาก็ได้อัพคลิปด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะเดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมๆกันดีกว่านะครับผม ว่ามันเป็นยังไงนะครับ
A decent position for Liverpool to be in. Can he put it in? And a goal! Now they've broken through. 1-0 here. Hold on. And a goal right off the bat. No wonder they're jumping for joy.
Well, here's the replay, and just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great strike.
ถ้าเรามาดูรายละเอียดนะครับผมในคลิปเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างนะผมอย่างแรกเลยนะก็คือ สนามนะผม การ render สนามเนี่ยมีการอัปเดตนะผมอย่างแรกเลย Stadium Rendering Update เนี่ยก็คืออันนี้เลยนะครับผมอัปเดต patch Recolor นะครับผม Recolor ก็แปลว่าปรับสีอะไรง่ายๆ ก็น่าจะหมายถึงปรับสีให้สดขึ้นสวยขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะผมอันนี้น่าจะเป็นของใหม่นะเพราะเขาเขียนว่า new นะไม่ได้อัปเดตนะผมก็เป็นแสงในสนามนะแล้วก็พวกพลุไฟอะไรพวกนี้นะผมสำหรับอันนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะผมก็เป็นบอร์ดโฆษณานะที่อยู่รอบๆขอบสนามนะผม อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบ dynamic นะ ผมก็ไม่รู้นะว่า dynamic นี่มันเป็นยังไงนะผมก็น่าจะปรับปรุงมาจากอันเดิมมามั้งอัปเดตเพิ่มเติมมาจาก FIFA Mobile มั้งครับผมคิดว่านะ อันต่อไปนะครับน่าจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับผู้คนกองเชียร์ฝูงชนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ธงนะครับผมก็น่าจะอัปเดตให้มันสวยขึ้นนะตรงนี้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นอัปเดตน่าจะเป็นเกี่ยวกับเพลงเชียร์นะของแต่ละทีมนะครับผม อันนี้ก็น่าจะอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับผม ทีมไหนมีเพลงเชียร์อะไรก็น่าจะได้ยินกันนะ อันนี้นะครับ อันต่อไปเป็นปฏิกิริยาของกองเชียร์นะครับผมฝูงชนนะครับ ก็ประมาณว่าเราทำอะไรเป็นจังหวะหวาดเสียวมันก็จะโห่ร้องวูเวอร์อะไรอย่างงี้นะ ให้มันดูแบบมีอารมณ์มากขึ้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเสียงตอนเรายิงทำประตูนะครับผมลูกบอลกระทบตาข่ายอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มเสียงใหม่เข้าไปนะครับผมเอาจริงๆเดิมเนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วนะใน FIFA Mobile ผมว่าเสียงมันก็ทำได้ดีแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะดีขึ้นอีกนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตนะครับ ผู้บรรยายนะครับผมให้อธิบายได้ดีขึ้นมั้ง คิดว่านะจากในคลิปที่ผมดูนะก่อนหน้านี้ ตรงนี้เขาก็จะอธิบายว่าแบบฮาแลนด์ทำประตูอะไรยังไงอย่างเงี้ยเป็นจังหวะที่สวยงามอะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนั้น เมื่อกี้เป็นผู้บรรยายเนาะก็จะบรรยายผ่านตอนเราดูในทีวีอ่ะดูบอลผ่านในทีวีอ่ะนะคือส่วนนั้นนะแต่อันนี้นะครับก็คือส่วนของผู้ประกาศในสนามนะก็อาจจะประกาศประมาณว่าใครเป็นผู้ทำประตูนะนำเท่าไหร่อะไรเงี้ยที่เขาจะตะโกนในสนามนะที่ประกาศออกลำโพงในสนามนะครับผมอันนี้ก็คืออันนั้นเลย ทั้งหมดก็น่าจะประมาณเท่านี้นะผมเกี่ยวกับ Visual and Audio Deep Dive นะผมก็คือเสียงอะไรต่างๆอะไรที่ EA เขาปล่อยออกมานะเมื่อประมาณ 10 กว่าชั่วโมงที่แล้วนะผมก็สรุปให้ฟังได้ประมาณเท่านี้แหละ ยังไงใครอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับก็สามารถกดลิงก์ของเขาได้นะในโพสต์ทวิตของเขานะแล้วก็เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะผมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะครับผมแล้วก็กราบขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับผมที่สมัคร member เข้ามานะครับผมหากใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับเกม EA Sport FC Mobile อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม donate นะครับหรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผมหรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมการกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาครับไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย